สวัสดีค่ะ หนูมาจากโรงเรียนวัดน่วมกานนท์ค่ะ วันนี้หนูจะมานำบทสวดพระพุทธคุณทำนองสรภัญญะค่ะ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุนทสันดาน ตัดมูลกาเลสมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทากำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอ พระกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทาจักสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจ ยับสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร กราบ